ครับ
ขวานฟ้า
ค่าย
ปนปนกันครับ
อ่าไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน ประมาณ
สามอาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิทธิ์อำน้อย
อ๋ออยู่กับพี่หนุ่มนะที่ภูเก็ตเลยแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
ครับ มี มีพี่ๆกันในค่ายครับ
ก็เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ สิบเก้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบกว่ากว่า
น้ำหนักไปปล่อยๆตอนนี้
สิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเดินครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรอนันต์นะเคยต่อยกับเขาไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขาไหมยังได้ดูยัง
ยังครับ
ยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยกับเขา วางเกมวางแผนไงดี
ไปดูบนเวทีครับ
เออเหมือนต่อยตามสไตล์เราไปแล้วไปแก้ไขอาวุธก็เวทีเอาเนาะล่าสุดเราไปต่อยที่ไหนมา
ต่อยรังสิตครับ
รังสิตวันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยครับ อะไรแล้ว
จำได้ป่ะเป็นไงบ้างชนะหรือแพ้วันนั้น
ชนะ
ชนะคะแนนหรือน็อก
ใช่
คะแนนหรือน็อก
คะแนนครับ
คะแนนวันนั้นต่อยอยู่เวทประมาณร้อยเท่าไหร่
สิบสามพอดีครับ
สี่สี่สามวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
สิบสามครึ่ง
สี่สามครึ่งแล้วตั้งแต่ต่อยวันนั้นปุ๊บแล้วหายไปไหน หายไปหลายเดือนเลยนะ
ครับ
ใช่ป่ะหายไปไหนมา
ไม่สบาย
อ๋อไม่สบายตอนนี้ร่างกายดีแล้วเลยเพิ่งกลับก็มาใหม่อืมแล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงบ้างเกินหรือขาด
เกินอยู่ครับ
ประมาณ
จุดจุดห้า
อ๋อก็เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายตอนเช้านะ
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงก็พร้อมกลับมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิมนะ
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
สามโลได้
ต่อมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่แล้วของเราหลัก
ห้าสิบกว่ากว่า
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ว่าเจ้าพัทลุงเจียด้วยกับทำเต็มที่ครับ
วันนี้ อ่ะวันนี้เปิดหัวคู่แรกเลยนะช่องทรูนะขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ครับ ครับ ผมครับ